โคม่าหนักอะตอมอดีตนักแสดงช่อง 7 รถคว่ำที่ลำปาง อาการสาหัส วันที่ 26 กรกฎาคม เวลา 16:30 น.เจ้าหน้าที่กู้ภัยแม่ถอดพร้อมด้วยสมาคมกู้ภัยลำปางสุดศพปราบ สมาคมกู้ภัยลำปางจุดเทิน ได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถกระบะ เสียหลักพุ่งชนต้นไม้ มีผู้ได้รับบาดเจ็บติดภายใน เป็นชายหนึ่งราย จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณกม.645 บ้านแม่เตี้ย ตำบลแม่ถอด ขาเข้าอำเภอสบปราบ จึงได้ทำการตัดทางงัดร่างผู้บาดเจ็บออกจากรถ ใช้เวลาประมาณ 10 กว่านาที จึงสามารถนำร่างของผู้ได้รับบาดเจ็บออกมาได้ ผู้ได้รับบาดเจ็บมีแผลฉกรรจ์ที่บริเวณนิ้วชี้ด้านซ้าย เห็นกระดูกและไม่รู้สึกตัว เจ้าหน้าที่ได้ทำการประถมพยาบาลช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลเทินเป็นการด่วน และทราบว่าระหว่างนำการส่งมีการทำ CPR จนชีพจรกลับมาเต้น ซึ่งยังอยู่ในอาการสาหัส ล่าสุดได้ส่งต่อรักษาที่โรงพยาบาลลำปาง ต่อมาทราบว่าผู้บาดเจ็บคือนายอะตอม สัมพันธภาพวัย 36 ปี เป็นอดีตดารานักแสดงที่มีผลงานมากมายทางช่อง 7 โดยผลงานที่ผ่านมาล่าสุดเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องโฮมสเตย์ในบทคุณครูประจำชั้นที่คุกคามนักเรียนหญิงในโรงเรียน หรือเชอปาง BNK48 ซึ่งหนุ่มอะตอมยังสนิทกับเพื่อนๆนักแสดงช่อง 7 อย่างอัมพัชราภา ต่อมาเจ้าตัวก็ผันตัวเองไปมีบทบาททางด้านงานสายการเมือง